สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่มิวเซียมไทยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็คือที่นี่ก็จะเป็นเหมือนอาที่เขาทำไว้รองรับนักท่องเที่ยวประมาณนั้น แต่ผมก็ไม่เคยมานะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ก็เลยคิดว่าจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้พาทุกคนมาเดินชมนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นการจำลองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนร้านโกปีครับทุกคนก็จะมีอาแปะกำลังชงโกปีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู นี่เหมือนเรามานั่งร้านโกปีประมาณนั้นเลยนะครับ ก็มีอาแปะนะครับ นั่งกินโกปีขนมสดแบบภูเก็ตภูเก็ตนะครับ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์เนาะนี่ก็จะเป็นโต๊ะกินกาแฟกินชา กินโกปีตอนเช้าๆครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเก้าอี้ร้านตัดผมสมัยก่อนเนาะเก้าอี้ barber นะครับจำได้ไหมครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับเก้าอี้แบบนี้นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรงอคาขี่ใช่ไหมครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนชุดชุดแต่งงานแบบภูเก็ตครับทุกคนเขาเรียกชุดอะไรชุดบาบาชุดยายาประมาณนั้นนะฮะส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบของเก่าที่เขาสะสมเอาไว้นะครับทุกคนเขาก็มาทำเป็นเป็น museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะโชว์นะครับ ให้คนเข้ามาดูประมาณนั้นนะครับ ก็นี่เป็นนาฬิกาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบของแบบของเก่าที่เขาสะสมนะครับ มาจัดโชว์ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนแบบสมัยแบบโบราณนะครับเห็นไหมมีโคมไฟนะครับ เมื่อกี้ตกใจ <laughs> หุ่นรูปปั้นอาแปะนะครับ นั่งอยู่ข้างในห้องนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของห้องนอนแบบ อันนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ทุกคนแบบโบราณเนาะอันนี้เป็นเตียงแบบโบราณเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ อีกโซนหนึ่งนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ feel แบบอาร์มอะไรอย่างนี้ทุกคนแบบศาลเจ้าภูเก็ตอะไรประมาณเนี้ยมีการจำลองให้เห็นนะครับ ถึงวัฒนธรรมแบบของภูเก็ตเนาะนี่ครับ เป็นเหมือนอาร์มภูเก็ตอะไรประมาณนี้ครับทุกคนศาลเจ้า โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูโซนอื่นอีกนะครับ ซึ่งที่นี่เขากว้างมากนะครับ ก็นะครับก็เดี๋ยวไปดูโซนอื่นอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ ทุกคน สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ดอกไม้ โอ้ด้านบนนะครับ เป็น feel สวนดอกไม้เลยนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สวนดอกไม้ สวยงามมากทุกคนโอ้ ดอกไม้ด้านหลังสวยมากทุกคน โอเคเดี๋ยวจะพาเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้นะครับ เนี่ยครับพาทุกคนเข้ามาแล้ว โอ้สวยมาก โอเคเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาอยู่ที่โซนของพวกเหมือนงานไม้ครับทุกคน งานไม้ที่เขาแกะสลักนะครับสวยงามมากเลยนะครับ มีในตู้โชว์ด้วยนะครับทุกคนดู ก็เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆโซนนี้จะแบบมืดๆนิดนึง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนครับผม พาขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ นี่ครับประมาณนี้นะฮะเป็นตู้โชว์ต่างๆที่เป็นไม้แกะ แล้วก็ ลงด้วยพวกแบบทองใช่ไหมเป็นลวดลายต่างๆเดินลงไปดู ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวลงดีๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เนี่ยครับโคมไฟต่างๆ โคมไฟต่างๆก็เหมือนที่เขาตั้งตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบถ้าเกิดคนที่มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมามาดูแล้วก็แบบสนใจเนี้ยพวกนี้ก็ซื้อได้นะครับเนี่ย เนี่ย มันเป็นพวกพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้เป็น feel แบบโซนล้านนาครับทุกคน เป็นพระพุทธรูปนะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยด้านบน โอ้ตรงนี้สวยมาก นี่เป็น feel แบบ โคมแบบยี่เป็งอะไรประมาณนี้ทุกคนแบบทางเหนือเหนือหน่อย ครับ เล่นไฟสวยมากนะครับ สวยงามมากครับตรงนี้เขามีการเล่นไฟด้วยนะครับ จะเป็น เข้ามาด้านในอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะ มีการเล่นนะครับ ไฟด้านบนเห็นไหมครับ แล้วก็มี feel แบบทางเหนือครับทุกคนเหมือนเขาจำลองแบบโซนแบบทางเหนือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของ โคมไฟแล้วก็เนี่ยเป็นต้นโพอะไรอย่างเงี้ยแบบ นี่เป็นอะไรเป็นน้ำเหรอ เออเป็นน้ำ นี่เหมือนเป็นบ้านแบบ feel ทางเหนือป่ะเนี่ยน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคน บันไดขึ้น นี่แต่ตรงนี้ก็สวยนะอืม นี่ครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีการเล่นไฟเนาะแล้วก็แบบ จำลองแบบพ่อค้าแม่ค้าอะไรประมาณนี้ป่ะน่าจะใช่นะครับ โอ้แต่เล่นไฟสวยมากเลยอ่ะ นี่ครับทุกคน คือแบบคนขายของอะไรประมาณนี้ป่ะน่าจะใช่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูโซนนี้นะครับเหมือนดอกไม้จะเยอะครับทุกคนเนี่ย เข้ามาแล้ว อ๋อเป็นแบบ feel แบบ ดอกบัว สวยงามมาก ด้านบนแล้วก็จะตกแต่งด้วย ดอกไม้นะครับห้อยลงห้อยลงห้อยลง ก็เดี๋ยวเราจะ ไปสู่ทางออกแล้วนะครับทุกคนเห็นเขาบอกว่าทางออกน่าจะเป็นเหมือนแบบ มีไฮไลท์เหมือนแบบว่า feel บ้านผีสิงอะไรประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูกันด้วยนะครับ มาแล้วครับทุกคนอันนี้เขาบอกว่าเป็นโซนทางออกเนาะ อาณาจักรละโวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จำลองแบบว่าอันนี้เป็นธาราวดีนะครับ อาณาจักรในแต่ละยุคประมาณนั้นนะครับเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละยุคในแต่ละสมัย ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพระพิฆเนศครับทุกคน ก็ โอ้สวยงามมาก เยอะมากเลยนะครับทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งไฟนะครับ ตามทางเดินนะครับ สวยงามมากครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ ซึ่งเขาก็จะเน้นการตกแต่งเรื่องของดอกไม้เยอะมากนะครับ แทบจะทุกจุดเลยก็ว่าได้ดูครับ แล้วก็ไฟนะครับ เป็นดอกไม้ด้านบน ก็เดี๋ยวจุดสุดท้ายนะครับเราจะ
นะมาดูจุดแดงๆมาดูบรรยากาศนี่คือธาราวดี
ผ่านบ้านผีสิง
ก็ ต่อไปเราก็มีบนถนนที่นะฮะเน้นส่งเสริมการเที่ยวของไทยนะก็
น่าจะแบบนั้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับว่าจะ น่ากลัวไหม
คุณอยากมีบรรยากาศนี้จริงอยู่ที่ลพบุรีนะคุณ
จริงๆผมก็ไม่อยากเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวจะ ไปถ่ายให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ
ไปเที่ยวลพบุรีนะฮะ
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
คุณอยากมาล้านนา
พาทุกคนเข้ามาบ้านผีสิงครับทุกคน โอ้ โห
ระวังบันไดนิดนึงนะคะ เราตัดแต่
อ่ามีเคาะด้วยอ่ะ
แล้วไปไหน
อ้าวโอ้ my god หล่นมาแบบนี้เลย
เราไปไหนต่อ
ถ่ายรูปไม่ได้นะไม่ติด
แสงไม่มี
จริงดู
เฮ้ยนี่ไงกระสือ
เออมีเคาะมีเคาะมีเคาะ
ในกระสือด้วย
โอ้
เฮ้ย
โยกแรงมาก
พี่พัน
อย่าด่า
ตกใจเหรอโอ้ยมัน
โอ้อันนี้กระสือ
จะขอโทษจะบอกว่าคนนำก็กลัวเหมือนกันนะคะ
คนนำก็กลัว <laughs> ตอนนี้เราจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับทุกคนที่บริเวณบ้านผีสิง
ใช่ค่ะ
อู้
โอเค ด้านนี้จะเป็นโซนของเกจิอาจารย์นะคะ
อ๋อ นี่เป็นโซนของเกจิอาจารย์ครับ อ๋อโซนนี้จะเป็นเหมือนแบบกระจกนะครับทุกคน โอเคไปต่อครับ โอ้โห
โค้ด คิว อาร์ต้องไหมคะ
เรียบร้อยครับทุกคนก็
ด้านด้านนอกจะมีตัวจุดจุดที่สแกนนะคะ
ตอนนี้ ออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้บ้านผีสิง
ตรงหน้าห้องนะคะ
น่ากลัวมากอยู่นะน่ากลัวอยู่นะ
ถ้าไม่มีใบสแกนก็เชิญ
ก็ เป็นบรรยากาศนะครับพาทุกคนมาเที่ยวนะครับ
ด้านในได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ ใครที่อยากจะมานะครับ อยู่บริเวณแถวกระทู้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบ souvenir นะครับ ทุกคนก็เป็นแบบขายของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ